สรุปสามพระสูตรนะครับใน คลิปคลิปเดียวนะครับผมสรุปแบบสั้นๆง่ายๆนะครับก่อนอื่นก็ขอสวัสดีนะครับขอความสันติสุขสวัสดีมงคลนะครับสัพพมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านในการทุกเมื่อนะครับผู้รับฟังรับชมนะครับผมขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนะครับผม วันนี้จะมากล่าวนะครับโดยย่อนะครับในบทของธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนะครับเป็นบทที่พระพุทธองค์เนี่ยทรงตรัสโปรดแก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้านะครับแล้วก็อนัตตลักขณสูตรนะครับก็ตรัสโปรดแก่ปัญจวัคคีย์เพื่อให้ปัญจวัคคีย์เนี่ยได้บรรลุอรหัตผลนะครับผมแล้วก็พระสูตรของอาทิตตปริยายสูตรนะครับนะครับผมที่ตรัสแก่ชตินนะครับสามพี่น้องผู้บำเรอไฟนะครับธรรมจักรกัปปวัตตสูตรเนี่ยนะครับผมพระพุทธองค์ก็ทรงตรัสเกี่ยวกับเรื่องเอ่อ การทำที่สุดสองอย่างนะครับที่บรรพชิตไม่ไม่ไม่ควรกระทำนะครับที่บรรพชิตไม่ควรกระทำบรรพชิตก็แปลว่านักบวชนะครับผม การคือหนึ่งก็คือการมาสุขันลิกานุโยโคนะครับคือการไม่ประกอบตัวตนให้พัวพนให้พัวพันนะครับให้พัวพันด้วยกามนะครับ ในกามทั้งหลายนี้ได้เป็นธรรมอันเลวเป็นเหตุให้ตั้งบ้านเรือนเป็นของคนมีกิเลสหนานะครับผมไม่ใช่ไปจากข้าศึกคือกิเลสนะครับไม่ประกอบด้วยประโยชน์อย่างหนึ่งนะครับแล้วก็ในข้อที่สองในที่สุดสองประการนะครับผมก็คืออัตตกิลมัฏฐานุโย นุโยโคนะครับผมก็คือการทรมานตัวเองให้ลำบากนะครับอ่านะครับบางเจ้าก็แต่งฉันว่าก็คือการประกอบตนด้วยความเหน็ดเหนื่อยด้วยตนเปล่านี้ใดคือในสมัยพุทธกาลเนี่ยจะมีพวกฤาษีประเภทพวกดัดตนนะครับผมเอ่อนะครับผมพวกดัดตนต่างๆเนี่ยก็คือเป็นการเอ่อมันไม่ใช่ทางมันไม่มันไม่ใช่ทางที่ถูกต้องโดยแท้จริงนะครับผมอ่าแต่มันก็เอ่อ คือมันไม่ใช่ทางที่ถูกต้องแท้จริงอ่ะคือในในลัทธิของเขาเนี่ยมัน มันไปได้ไม่ ไปได้ไม่ถึงนิพพานนะครับผมไม่สามารถสำเร็จอรหันต์ได้นะครับผมอ่าแล้วก็ใน ในการ ในการทรมานตนให้ลำบากเนี่ยหลวงพ่อชาสุภัทโทนะครับท่านได้กล่าวว่าการที่เราเนี่ยนะครับผมปล่อยให้จิตเนี่ยมันไปตามกระแสของมันนะครับโดยที่เราไม่มีการตื่นรู้นะครับไม่มีสติระลึกรู้นะครับไม่รู้ในจิตนะครับปล่อยไปตามกิเลสนะครับผมนี่ก็คือเป็นการกระทำตนให้ลำบากนะครับผม การที่เราไม่พัฒนาจิตใจของเราพัฒนาภพภูมิของเราเนี่ยให้สูงขึ้นไปไม่ละกิเลสให้สูงยิ่งขึ้นไปเพื่อที่จะได้ภพภูมิที่สูงยิ่งขึ้นไปนี่เป็นการทรมานตัวเองให้ลำบากนะครับเพราะจะทำให้ภพของเราเนี่ยตกต่ำลงไปนะครับผมผมเคยกล่าวไปแล้วนะครับมนุษย์เป็นเป็นสิ่งมีชีวิตที่สุ่มเสี่ยงนะครับต่ำฝ่ามนุษย์ก็อบายภูมิสูงฝ่ามนุษย์ก็แค่เทวดานะครับผมนะครับผมและเทวดานี้ก็ยัง ก็ยังอยู่ภายใต้ของวัฏฏะสามนะครับผมกิเลสกรรมวิบากนะครับผมก็ยังอยู่ภายใต้ไตรลักษณ์นะครับยังเป็นทุกอย่างก็ยังเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาทุกอย่างมีการเกิดขึ้นแปรเกิดขึ้นตั้งอยู่แปรปรวนไปเป็นธรรมดาก็คือยังมีทุกข์นะครับลักษณะของทุกข์เนี่ยมีสี่อย่างนะครับเบียดเบียนนะครับปรุงแต่งนะครับให้เราร้อนแปรปรวนนะครับนี่คือทุกข์นะครับผมพระพุทธองค์เนี่ยเคยตรัสไว้ว่าในกาลก่อนก็ตามในบัดนี้ก็ตามนะครับเราตถาคตแสดงเฉพาะเรื่องทุกข์และการพ้นไปแห่งทุกข์เท่านั้นนะครับผม ในธรรมจักรกับ ธรรมจักรกับปวัตตนสูตรนะครับผม ก็ได้กล่าวถึงเรื่องของอริยสัจสี่นะครับอริยสัจสี่เนี่ยเป็นเป็นพระพุทธองค์เนี่ยทรงมาตรัสรู้อริยสัจสี่นะครับนะเป็นพระสูตรประกาศสัมมาสัมโพธิญาณนะครับดังที่ได้กล่าวข้างต้นนะครับอริยสัจสี่ก็มีทุกข์นะครับเหตุให้เกิดทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะครับผมทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์นะครับแล้วก็ความดับทุกข์นะครับแล้วก็หนทางแห่งความดับทุกข์นะครับผม อะไรเป็นทุกข์นะครับ ความเกิดก็เป็นทุกข์ความแก่ก็เป็นทุกข์ความตายก็เป็นทุกข์ความโศกความน้ำลายลำพันธ์ความทุกข์โทมนัสและความคับแค้นใจก็เป็นทุกข์ความประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักทั้งหลายเป็นทุกข์นะครับอย่างเช่นการเจ็บป่วยนะครับก็คือประสบประสบกับสิ่งที่ไม่ไม่ไม่เป็นที่รักทั้งหลายตรงนี้ก็เกี่ยวข้องกับในข้อนี้นะครับผมความพลัดพรากจากสิ่งที่รักทั้งหลายเป็นทุกข์ยังไงก็ต้องพลัดพรากแน่ๆครับผมอันนี้เป็นข้อที่ ที่ชัดเจนเลยนะครับผมนะความเป็นมนุษย์เนี่ยอยู่กับเราได้ไม่นานนะครับผมบทจากความเป็นมนุษย์เนี่ยเราก็ไม่รู้จะจะไปเป็นอะไรนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ศึกษาไม่ได้เจริญนะครับวันนี้เรามีตาหูจมูกนะเรามีตานะครับเรามีสมองนะครับผม เรามีหูนะครับเราควรที่จะศึกษานะครับ เพื่อที่จะหาหนทางนะครับที่จะ พัฒนาตัวตนเนี่ยพัฒนาจิตของเราเนี่ยให้สูงส่งยิ่งไปเพื่อให้ภพภูมิของเราเนี่ยสูงส่งยิ่งขึ้นไปนะครับผม ความปรารถนาอยู่ย่อมไม่ได้สิ่งใดแม้นั้นก็เป็นทุกข์นะครับว่าโดยย่อแล้วอุปทานขันธ์ห้านะครับความยึดมั่นในขันธ์ห้านะครับเป็นตัวทุกข์นะครับผม นะครับทีนี้ในเรื่องของทุกข์แล้วก็ในเรื่องของสมุทัยนะครับเหตุให้เกิดทุกข์นะครับก็มีคืออะไรเหตุให้เกิดทุกข์ก็คือในธรรมจักรนี้ก็กล่าวว่าความทะยานอยากนี้ก็คือตัณหานะครับตัณหาแปลว่าความทะยานอยากนี้ทำให้มีภพอีกนะครับภพคือความเกิดนะครับผม ในภพกับชาติเนี่ยถ้าเกิดเทียบ อยู่ใน อิทัปปัจจยาหรือปัจจยาการสิบสองเนี่ย เมื่อมีภพชาติจึงเกิดนะครับผมชาตินี่ก็แปลว่าความเกิดเหมือนกันครับภพเนี่ยมันเป็นสภาวะที่ก่อนที่จะเกิดนะครับมันมันมันแปลว่าภาวะก็ได้นะครับผมภาภาวะหรือเป็นเป็นลักษณะของสภาวะที่กำลังจะเกิดนะครับผมนะครับผมถ้าเกิดแปลอย่างละเอียดนะครับผมมันสามารถจะแปลเป็นแบบนั้นได้นะครับแต่ว่าในตัวคำว่าภพเนี่ยมันจะมันมันมาจากคำว่าภวะธาตุนะครับในความมีความเป็นนะครับแต่ก่อนจะมีจะเป็นนะครับผมจิตเนี่ยมันทำงานก่อนนะครับมันทำงานก่อนก่อนที่กรรมมันจะเกิดเหมือนที่ว่ากิเลสสามเนี่ยกิเลสมีสามระดับเนี่ยนะครับผม กิเลสอนุสัยนิกิเลสกิเลสที่นอนในสันดานนะครับแล้วก็ ปริยุทธานกิเลสเนี่ยก็คือกิเลสที่คิดนะครับที่คิดที่คิดอยู่ในใจนะครับแล้วก็วีติกมกิเลสก็คือกิเลสที่แสดงออกมาทางกายและก็ทางวาจานะครับผมพวกนี้มันเป็น ความละเอียดลำดับขั้นนะครับลำดับขั้นของมันนะครับในเรื่องของ ความทะยานอยากนี้ทำให้มีภพอีกเป็นไปกับความกำหนัดนะครับก็คือราคะนะครับความกำหนัดนะครับด้วยอำนาจความเพลินความเพลินก็นันทินะครับผมเพลิดเพลินในอารมณ์นั้นกล่าวคือความทะยานอยากในอารมณ์ที่ใคร่นะครับในความอยากมีอยากเป็นในความไม่อยากมีไม่อยากเป็นไม่อยากมีไม่อยากเป็นก็เป็นตัณหานะครับบางคนบอกโอ้ไม่อยากมีไม่อยากเป็นแล้วนะครับอันนี้ก็ตัณหาเหมือนกันนะครับ หลายคนนะครับติดนะครับติดตรงนี้นะครับ บางคนบอกว่าโอ้ปฏิบัติธรรมปฏิบัติธรรมมาหลายปีแล้วเนี่ยทุกวันนี้ไม่อยากอะไรละไม่อยากก็ตัณหาครับผมต้องตัดออกมาสู่วิถีภาวนานะครับผม ในวิถีจิตเนี่ยกล่าวไว้อย่างชัดเจนนะครับ มันมีโลกุตตรวิถีนะครับกับโลกิยวิถีนะครับ มันต่างกันนะครับมันต่างกันนะครับนะครับเพราะฉะนั้นนะเราก็ควรที่จะทำความเพียรให้ตื่นอยู่เสมอนะครับอยู่กับการปฏิบัติธรรมนะครับอยู่กับสมถะอยู่กับวิปัสสนานะครับให้รู้จัก มีการตื่นรู้นะครับเพราะว่าจิตเนี่ย มัก หนึ่งในหน้าที่ของจิตนะที่ผมกล่าวอยู่เสมอคืออวัชนะอวัชนกิจนะครับผมจิตจะแสวงหาอารมณ์อยู่ตลอดเวลานะครับผมแล้วจิตเนี่ยก็ชอบ ชอบนึกชอบคิดนะครับปรุงแต่งไปเรื่อยนะครับอยู่ขันธ์ห้านะครับอ่ามันก็จะปรุงแต่งไปเรื่อยนะครับบางทีเราไม่เท่าทันมันเนี่ยนั่งนั่งอยู่มันก็ปรุงไปละปรุงไปนะครับ ปรุงไปดีบ้างชั่วบ้างนะครับสังขารเป็นบุญปรุงแต่งนะครับ วิญญาณก็เข้าถึงบุญสังขารเป็นบาปปรุงแต่งวิญญาณเข้าถึงบาปสังขารที่เป็นอนิยชาพิสังขารนะครับคือไม่หวั่นไหวนะครับก็ความไม่หวั่นไหวมันก็มันก็เกิดขึ้นกับเรานะครับผมเราต้องไม่มีความหวั่นไหวนะครับในโลกธรรมทั้งแปดนะครับลาภไม่มีลาภยศไม่มียศนะครับสรรเสริญนินทาสุขทุกข์นะครับต้องไม่หวั่นไหวทั้งหมดนะครับผม อ่านะครับผมอ่าทีนี้พระพุทธองค์ก็ตัดต่อในเรื่องของเอ่อทุกข์สมุทัย นิโรธนะครับความดับทุกข์นะครับความดับทุกข์เนี่ยจริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องของ ของ วิมุตติห้านะครับเกี่ยวกับเรื่องของการจำเริญสมถะวิปัสสนานะครับการหลุดพ้นด้วยการข่มไว้นะครับแล้วก็การหลุดพ้นด้วยองค์วิปัสสนาญาณนั้นๆด้วยการแยกรูปแยกนามนะครับแต่ในธรรมจักรเนี่ยท่าน พระพุทธองค์ทรงตรัสได้ว่านะครับผม ความดับโดยสิ้นกำหนัดเนี่ยโดยไม่เหลือแห่งตัณหานั้นนั่นเทียวนะครับ ความดับทุกข์อย่างแท้จริงคือความดับโดยสิ้นกำหนัดโดยไม่เหลือแห่งตัณหานั้นนั่นเทียวอันใดนะครับจาโคนะครับความสละตัณหานั้นจาโคปฏินิสปฏินิสสโคนะครับความวางตัณหานั้นมุตติความปล่อยตัณหานั้นอนารโย ความไม่พัวพันในตัณหานั้นนะครับนะครับสละแล้วก็ต้องวางวางแล้วก็ต้องปล่อยปล่อยแล้วก็ต้องไม่กลับไปคิดไม่กลับไปพัวพันนะครับผมนะครับผมนี้แหละแล้วพระพุทธองค์ก็แสดงถึง หนทางแห่งความดับทุกข์นะครับก็มีสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธินะครับผมแปดข้อนี้นะครับก็คือปัญญาเห็นชอบนะครับปัญญาเห็นชอบก็คือก่อนที่เราจะรู้เนี่ยก็คือมันต้องมีเป็นผู้มีปัญญาเห็นชอบมาก่อนนะครับผมก่อนที่จะทำอะไรต้องมีปัญญาเห็นชอบก่อนในการเจริญธรรมต่างๆเนี่ยนะครับผมในการศึกษาสมถะเนี่ยท่านก็ต้องรู้นะรู้รู้จัก ขณิกะ ขณิกะสมาธิอุปจารนะครับอัปปนารู้จักนิมิตนะครับนิมิตอุปหานิมิตปฏิภาคนิมิตนะครับรู้จักนิวรณ์ห้านะครับกามฉันทะพยาบาทฉันทะนะครับถีน ถีนามุทะอุทธัจจะกุกุจจะแล้วก็วิจิกิจฉานะครับสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องรู้เวลามันเข้ามาในจิตเราจะละมันออกไปได้ยังไงจะใช้อุบายไหนละเราก็ต้องมีปัญญาเห็นชอบนะครับมีมีมีปัญญาเห็นชอบสัมมาสังกัปโปก็เป็นความดำริชอบนะครับดำริออกจากกามดำริออกจากความไม่พยาบาทดำริออกจากการไม่เบียดเบียนนะครับผมแล้วก็วาจาชอบนะครับผมหยาบโปสอสวดเพ้อเจ้อนะครับนินทาว่าร้ายต่างๆนี่ก็เกี่ยวกับวาจาชอบเหมือนกันนะครับผม การงานชอบนะครับผมการงานชอบเนี่ยก็เกี่ยวกับปาณาติบาตนะครับเกี่ยวกับกาเมสุมิจฉาจารานะครับเกี่ยวกับสุราเมรยะอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมการงานชอบ การงานชอบ <coughs> ก็คือมันก็เป็นมันก็เป็นศีลมันก็เป็นข้อข้อบทข้อศีลนะเอ่อมันก็เกี่ยวกับอาชีพด้วยนะครับเกี่ยวกับอาชีพ การงานชอบสัมมาสัมมากัมมันโตแล้วก็สัมมาอาชีโวในความเลี้ยงชีวิตชอบเนี่ยก็จะเกี่ยวกับอาชีพละความเลี้ยงชีวิตอย่างเป็นพระก็บิณฑบาตนะครับบิณฑบาตด้วยเอ่อบิณฑบาตนะครับแค่พอฉันนะครับนะครับแล้วก็ก็ก็ควรจะกลับมานะครับผมอ่าเป็นอย่างเป็นคนทั่วไปนะครับก็กินแค่พอให้ร่างกายนี้ตั้งอยู่ได้มีการพิจารณานะครับการเลี้ยงชีวิตชอบเนี่ยไม่ได้กินเพื่อความเพลิดเพลินมัวเมาแต่กินเพื่อให้ร่างกายนี้ดำรงอยู่ได้เพื่อให้เพื่อการเจริญธรรมนะครับ เพื่อให้ร่างกายนี้ดำรงอยู่ได้เพื่อการเจริญธรรมนะครับในเรื่องของการกินเนี่ยมันก็จะมาเกี่ยวกับเรื่องของกินในสิ่งที่มีประโยชน์เนี่ยจะมีกล่าวอยู่ในหนังสือของวิมุตติมรรคนะครับหนังสือหนังสือวิมุตติมรรคเนี่ยแต่งเมื่อประมาณ สองพัน ปีนะครับ สองพัน ปีที่แล้วนะครับผมแต่งก่อนวิสุทธิมรรคนะครับในในในของวิสุทธิมรรคเนี่ยเขาจะมีกล่าวในเรื่องของการเลี้ยงชีวิตชอบเนี่ยเขาจะเขาจะกล่าวในเรื่องของความสมบูรณ์ด้วยนะครับก็คือต้องอย่างถ้าเป็นสมัยนี้ก็พูดง่ายๆก็อาหารกินก็ต้องครบห้าหมู่อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ในเรื่องของความเพียรชอบนะครับมันก็จะเกี่ยวมันก็จะไปเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของสัมมัปปธานสี่นะครับผมก็คือระวังนะครับระวังความชั่วที่จะเกิดขึ้นละความชั่วที่เกิดขึ้นแล้วแล้วก็สร้างความดีที่ยังไม่มีเนี่ยให้ปรากฏขึ้นหรือละความละกิเลสเนี่ยให้มัน ละให้มันสูงยิ่งขึ้นไปนะครับแล้วก็รักษานะครับผมแล้วก็คือความระลึกชอบนะครับสัมมาสตินะครับความระลึกความความระลึกชอบนะครับผม ในความในหัวข้อของความความระลึกชอบเนี่ย เอ่อก็คือความมีสตินะครับสติอินทรีย์เนี่ยมีมากเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับผมในการปรับอินทรีย์ห้านะครับผมสัมมาสติมีสติก็ต้องมีสัมปชัญญะนะครับในในข้อนี้เนี่ยเขาก็หมายถึงสัมปชัญญะด้วยนะครับรู้ว่าควรทำไม่ควรทำรู้ว่าควรดำเนินไม่ควรดำเนินรู้ว่าเป็นประโยชน์หรือไม่เป็นประโยชน์รู้ว่าเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมนะครับผมอ่าเราก็ต้องรู้นะครับผมแล้วก็สัมมาสมาธินะครับความตั้งจิตชอบนะครับผมอ่าความตั้งจิตชอบก็คือการการตั้งจิตเนี่ยให้มันมีความเพียรตื่นอยู่เสมอนะครับให้อยู่ในองค์ภาวนานะครับชีวิตนี้เนี่ยถ้าในศาสนาเปรียบเทียบเนี่ยเขาจะเอ่อเขามีกล่าวไว้เหมือนกันเขาบอกว่าการอยู่บนโลกใบนี้นะครับ มันเหมือนกับการอยู่บนขวากหนามนะครับทุกย่างก้าวเนี่ยต้องคอยระวังนะครับ เพราะว่าเดินไปนิดเดียวหนามก็เกี่ยวนะครับก็คืออกุศลนะมันเกี่ยวได้จิตเนี่ยนะครับถ้าไม่เป็นบุญมันก็เป็นบาปนะครับผมถ้าไม่เป็นกุศลมันก็เป็นอกุศลนะครับอ่านะครับผมในในส่วนของอัพยาเนี่ยอัพยากฤตเนี่ยความเป็นกลางนะครับผมในความเป็นกลางนั้นเนี่ย วางตัวเนี่ยนะครับอย่างเช่นอายานุเบกขาเนี่ยนะครับผมความไม่รู้นะครับความไม่รู้ความปล่อยวางด้วยความไม่รู้นะครับผมเอ่ออย่างคนนั่งเฉยๆไม่ได้คิดอะไรเนี่ยตัวนี้แหละครับเขาเรียกอายานุเบกขาพระพุทธองค์ทรงตรัสว่า <coughs> ไอ้ข้อเนี้ยมันดีนะแต่ว่ามันมันมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือถ้าสะสมมากๆเนี่ยคือไอ้ตัวเนี้ยมันมีโมหะเจตสิกเป็นประธานนะครับผมก็จัดอยู่ในฝ่ายอกุศลอยู่ดีนะครับผมอ่าแล้วก็พระพุทธองค์ก็ ก็ก็ก็กล่าวถึงเรื่องอริยสัจสี่นี่แหละอ่านะครับผมก็ แล้วก็ หลังจากกล่าวอริยสัจสี่แล้วเนี่ยพระพระพุทธองค์เนี่ยก็ทรงประกาศประกาศนะครับว่า ว่า อริยสัจสี่เนี่ยมีสามรอบนะครับสิบสองอาการนะครับผมอ่านะครับผมสามรอบสิบสองอาการสามรอบสิบสองอาการนี้มีอะไรนะครับนี้คือทุกข์นะครับนี้คือทุกข์นะครับอ่าแล้วก็เอ่อนี้คือทุกข์นะครับอันทุกข์เนี่ยนะครับผม นี้คือทุกข์อริยสัจนะครับผมอ่าแล้วก็ทุกข์อริยสัจนั้นแหละควรควรกำหนดรู้นะครับผมแล้วก็อันเราได้กำหนดรู้แล้วนะครับอ่าในหัวข้อของทุกข์นะครับในหัวข้อของเหตุให้เกิดทุกข์ก็นี้คือทุกข์อริยสัจนะครับก็คือความรู้ที่เราเราได้เล่าเรียนมาว่าเอ่อเหตุเอ่อเหตุแห่งความดับทุกข์เนี่ย มันจะต้องทำอย่างไรนะครับผมอ่าแล้วก็ก็ทุกข์สมุทัยนะครับเหตุแห่งความดับทุกข์นั้นแลควรละเสียนะครับผมแล้วก็ทุกสมุลิทุกสมุทัยอริยสัจนี้นั่นแลอันเราได้ละแล้วนะครับได้ละแล้วครับในส่วนของฝั่งฝ่ายนิโรธนะครับผมก็ พระพุทธองค์ก็ตรัสว่านี่คือทุกอริยสัจนะครับมานี่คือทุกขานิโรธอริยสัจนะครับอ่าก็คือนี้คือนี้คือความดับทุกข์นะครับอ่านะครับผมแล้วก็นี้คือ ทุกขานิโรธอริยสัจนั้นแลควรให้ควรทำให้แจ้งนะครับควรทำให้แจ้งนะครับควรทำให้แจ้ง นะครับแล้วก็ ก็ทุกขนิโรธอริยสัจนี้นั่นแลอันเราได้ทำให้แจ้งแล้วนะครับผมอ่าแล้วก็ ในข้อของ หนทางแห่งความดับทุกข์นะครับพระองค์ก็บอกว่านี้ทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจนะครับก็คือนี้คือทางมรรคมีองค์แปดนี้อ่าเราเราได้เรียนรู้แล้วนะครับผมก็ทุกอริ ก็ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจนี้นั่นแหละควรให้เจริญนะครับก็คือควรเจริญนะครับควรเจริญให้มันยิ่งขึ้นไปนะครับแล้วก็ในในสุดท้ายนะครับก็ หนทางแห่งความดับทุกข์นี้เนี่ยแหละอันเราเจริญแล้วนะครับอันเราเจริญแล้วนะครับผมพระพุทธองค์ก็ตรัส นะครับนะก็คือพระองค์ก็ตรัสว่านะครับอริยสัจสี่เหล่านี้ซึ่งมีสามร้อยสิบสองการอย่างนี้นะครับของพระองค์เนี่ย หมดจดแล้วนะครับหมดจดแล้วนะครับเมื่อหมดจดแล้วเนี่ยพระองค์จึงประกาศสัมมาสัมโพธิญาณนะครับนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเหล่าเทวดาเหล่าพรหมทั้งหลายก็สรรเสริญนะครับธรรมจักรกัปปวัตสูตรเนี่ยก็ตรัสแก่ปัญจวัคคีย์นะครับก็ ก็ทำให้พระโกณฑัญญะเนี่ยได้สำเร็จโสดาบันเป็นองค์แรกนะครับหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากที่อีกสี่ท่านเนี่ยไปไข้ควรน่ะก็ได้สำเร็จเป็นเป็นเป็นโสดาบันเช่นเดียวกันนะครับผมทีนี้หลังจากจบธรรมจักรเนี่ยพระพุทธองค์เนี่ยก็ทรง ตัดอนัตตลักขณสูตรนะครับเพื่อที่ พระพุทธองค์เนี่ยมีประสงค์จะให้ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเนี่ยได้บรรลุอรหัตผลนะครับก็กล่าวอนัตตลักขณสูตรนะครับ ในบทของอนัตตลักขณสูตรเนี่ยก็คือจะกล่าวเกี่ยวกับเรื่องรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเกี่ยวกับขันธ์ห้านะครับนะครับผมว่าขันธ์ห้าเนี่ยนะครับผมขันธ์ห้าเนี่ยไม่ใช่ตนนะครับผมถ้ามันเป็นตนแล้วเนี่ยเราเราต้องบังคับมันได้นะครับมันมันจะต้องบังคับมันได้เพราะว่าเราบังคับมันไม่ได้นะครับเอ่อมันจึงเป็นอนัตตานะครับอ่านะครับรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยนะครับอ่าก็ไม่พึงเป็นไปเพื่อความอาพาธนะอันหนึ่งอันหนึ่งสัตว์พึงได้รูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณเนี่ยตามใจหวังนะอ่าเพราะเหตุที่ว่ามันไม่เป็นอนัตตาไม่ใช่ตนเนี่ยนะครับ มันจึงเป็นไปเพื่ออาพาธนะครับอนัตตาเนี่ยนะครับคำว่าอนัตตาเนี่ยถ้าแปลถ้าแปลดีๆเนี่ย มันแปลว่าไม่ใช่เรานะครับก็คือไม่ใช่ตนนะครับไม่ใช่ว่าแปลว่าไม่มีนะครับอันนี้ในพระสูตรเนี่ย ท่านไปสามารถ หาอ่านได้ใน ในหนังสือของท่านท่านพุทธทาสภิกขุนะครับท่านได้ท่านได้ทำงานวิจัยตรงนี้และเขียนเป็นหนังสือเกี่ยวกับเรื่องอนัตตาโดยตรงเลยนะครับก็มีหลายสูตรครับที่กล่าวถึงคำแปลของเรื่องอนัตตานะครับผมก็มันมีพระสูตรหนึ่งซึ่งมีฝรั่งอยู่คนหนึ่งเนี่ยเขาเชี่ยวชาญพระไตรปิฎกมาก แต่ผมจำจำชื่อชื่อกถาไม่ได้นะครับผมเขากล่าวว่าอย่างเช่นการที่เราเจริญฌานเนี่ยเรามีวิตกวิจารปิติสุเอกคตาเนี่ยองค์ฌานหนึ่งเนี่ยการที่เราละวิตกวิจารออกไปนะแล้วเหลือแต่ปิติกับสุขเอกคตาเนี่ยคือความเป็นอนัตตาคือเดิมเนี่ยมันเคยมีวิตกวิจารอยู่นะครับหลังจากเรามีการยกอารมณ์ขึ้นนะครับเคล้าอารมณ์ได้นะครับจิตเนี่ยมันก็จะรวมเป็นหนึ่งนะครับมันจะปล่อยตัวมันเองมันจะเหลือแต่ปิสุขปิติสุขกับเอกคตานะครับผมเราก็ครองมันไว้นะครับผมไอ้ส่วนวิตกวิจารมันก็หายไปคือเดิมมันมีอยู่นะครับแล้วมันก็หายไปนะครับผมอ่านะครับผมอันนี้คือการคำอธิบายนะครับในในมุมของท่านพระพุทธทาสภิกขุนะครับผมนะครับบางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องไปเรียนรู้นะครับจากพระผู้ที่เขาศึกษามามากๆนะครับนะครับผมอ่านะครับผม ก็ในเรื่องของอนัตตนขลักขณะสูตรนี่นะครับ พระพุทธองค์ก็ตรัสว่ามันมันเป็นอนัตตานะครับไม่ใช่ตนนะครับผมในตอนที่หนึ่งนะครับผมแล้วก็ ท่านก็ทรงตรัสต่อว่านะครับว่าว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยเที่ยงหรือไม่เที่ยงนะครับผมอ่าไม่เที่ยงเพราะไม่เที่ยงเนี่ยมันถึงเป็นทุกข์นะครับมีความแปรปรวนเป็นไปธรรม มีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดานะครับควรหรือเพื่อจะตามเห็นสิ่งนั้นนะครับเวลานั่งในสังขารมันก็จะปรุงแต่งไปตามรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนะครับเราก็อย่าไปตามนะครับเพราะพระองค์บอกว่าควรหรือเพื่อจะตามเห็นสิ่งนั้นว่านั่นเป็นเราว่านั่น ว่าเป็นนั่นเป็นนี่นั่นเป็นตนของเรานะครับอ่านะครับผม นะครับก็ในพระสูตรนี้เนี่ยที่สำคัญนะมันก็อยู่ตรงนี้แหละไอ้ตรงที่ควรหรือที่จะตามเห็นสิ่งนั้นเป็นตัวเป็นตนของเรานะครับรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนะครับที่เป็นเอ่อที่เป็น อดีตก็ดีอนาคตก็ดีปัจจุบันก็ดีภายในก็ดีภายนอกก็ดีหยาบก็ดีละเอียดก็ดีเลวก็ดีปณีก็ดีมีในที่ไกลก็ดีมีในที่ใกล้ก็ดีนะครับรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็เป็นสักแต่ว่ารูปนะครับคำว่าสักแต่ว่ารูปเนี่ยนะครับผมผมก็ได้กล่าวไว้แล้วนะครับผมว่าคำว่าสักแต่ว่ารูปเนี่ยมันมันต้อง มันต้องผ่านการแยกรูปแยกนามไปแล้วนะครับมันถึงจะเป็นสักแต่ว่ารูปนะครับเพราะว่ามันจะเห็น การกระทบกันระหว่างสองสิ่งนะครับผมอ่านะครับผมการเจริญสมถะนะครับผม ได้ฌานเนี่ยมันก็ยังไม่สามารถแยกรูปแยกนามได้นะครับนะครับอารมณ์มันจะต่างกันนะครับผมอารมณ์มันจะมันมันมันจะต่างกันนะครับ แล้วก็มันก็จะไปเกี่ยวเนื่องในเรื่องของสักกายทิฏฐิในเรื่องของสังโยชน์สิบนะครับก็คือ ความสำคัญว่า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 เป็นตนนะครับผมสักกายทิฏฐิความสำคัญว่าเป็นตนอัตตาครับความมีอัตตานะครับก็จะเกี่ยวในพระสูตรของพระสารีบุตรสูตรนะครับรูปเป็นตนตนมีรูปรูปในตนตนในรูปนะครับแล้วก็กล่าวเช่นเดียวกันกับในอีกขันธ์ทั้งสี่นะครับผมนะครับในบทของ อนัตตลักขณสูตรเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับผม พอตัดเสร็จแล้วเนี่ยพระปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเนี่ยก็ได้นะครับจิตของพระภิกษุปัญจวัคคีย์ก็พ้นแล้วจากอาสวะทั้งปวงไม่ถือมั่นด้วยอุปทานแลนะครับผมก็สำเร็จเป็นอรหัตผลนะครับนะครับ แล้วก็ บ <coughs> ทอาทิตตปริยายสูตรเนี่ยนะครับผม หรือปริยายสูตรก็ยังได้นะครับถ้าเป็นบาลีก็ปริยายสูตรนะครับผมนะครับผมแล้วก็ เป็นเรื่องของสำนวนของคำนะครับผม ในพระสูตรนี้ก็จะกล่าวถึงเรื่องของร้อนนะครับเพราะว่าสตินเนี่ยบำเรอไฟนะครับไฟเป็นของร้อนนะครับอะไรเป็นของร้อนนะครับท่านก็จะกล่าวเกี่ยวกับในเรื่องของอายตนะภายนอกกับภายในนะครับตาหูจมูกลิ้นกายใจนะครับ อายตนะภายนอกนะครับแล้วก็ อายตนะภายในนะครับแล้วก็ภายนอกก็รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอารมณ์นะครับอายตนะภายนอกภายในนะครับ ตาหูจมูกลิ้นกายใจนะอายตนะภายในนะครับแล้วก็รูปเสียงกลิ่นรสนะสัมผัสอารมณ์เนี่ยมันเป็นอายตนะภายนอกเมื่อมันกระทบกันแล้วนะครับผมมันเป็นของร้อนนะครับผมลานะครับผมร้อนเพราะอะไรร้อนเพราะไฟคือราคะเพราะไฟคือโทสะเพราะไฟคือโมหะร้อนเพราะความเกิดเพราะความแก่เพราะความตายเพราะความโศกเพราะความน้ำไหลลำพันธ์เพราะความทุกข์เพราะความเสียใจเพราะความขับแค้นใจเราจึงกล่าวว่าเป็นของร้อนนะครับผมนะครับเมื่อมันกระทบกันนะครับ นะครับผมมันก็เป็นของร้อนนะครับก็คือพระพุทธองค์เนี่ยทรงตัดให้ตัดให้ เจริญวิปัสสนานะครับผมนะครับผมในสูตรนี้นะครับผมก็ อาทิตตปริยายสูตรนะครับผมอ่านะครับผมเมื่อดูก่อนภิกษุทั้งหลายอริยสาวกผู้ได้ผู้ได้สดับมาแล้วอย่างนี้เห็นอยู่อย่างนี้ย่อมเบื่อหน่ายนะครับทั้งในตาหูจมูกลิ้นกายใจนะครับย่อมเบื่อหน่ายทั้งในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสและอารมณ์นะครับอ่าย่อมเบื่อหน่ายทั้งใน วิญญาณที่อาศัยตาหูจมูกลิ้นกายใจนะครับผมย่อมเบื่อหน่ายทั้งในสัมผัสที่อาศัยตาหูจมูกลิ้นกายใจนะครับความรู้สึกนี้เกิดขึ้นเพราะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจสัมผัสเป็นปัจจัยนะครับแม้อันใดเป็นสุขก็ดีเป็นทุกข์ก็ดีนะย่อมเบื่อหน่ายทั้งในความรู้สึกนั้นนะเมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายติดนะครับเมื่อคลายติดจิตก็พ้นนะครับผมเมื่อคลายเมื่อคลายติดนะครับเมื่อคลายติดจิตก็พ้น เมื่อคลายติด จิตก็พ้นนะครับผม เมื่อจิตพ้นก็มีญาณรู้ว่าพ้นแล้วอริยสาวกย่อม ทราบชัดว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์ได้อยู่จบแล้วกิจที่ควรทำนะครับได้ทำเสร็จแล้วไม่มีกิจอื่นที่จะทำต่อไปอีกแล้วนะครับผม พระพุทธเจ้านะครับได้ตรัสธรรมริยานี้พระภิกษุเหล่านั้นก็มีใจยินดีเพลินภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาคเจ้านะครับสตินทั้งพันทั้งพันทั้งพันองค์นะครับทั้งพันทั้งทั้งพันรูปเนี่ยนะครับก็สำเร็จเป็นอรหันต์แต่ จริงๆแล้วก็ต้องรวมหัวหน้าด้วยนะครับก็คือรวมท่านอุรุเวลกัสสปะนะครับผมท่านนาทีกัสสปะและท่านขยกัสสปะก็เป็น หนึ่งพันสาม องค์นะครับก็สำเร็จบรรลุเป็นอรหันต์นะครับผม ก็สามพระสูตรนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับสามพระสูตรนะครับเป็นพระสูตรที่สำคัญนะครับเป็นสมุดเป็นพระสูตรตั้งแต่สมัยพุทธกาลนะครับเป็นพระสูตรที่ ที่สำคัญยิ่งที่ควรรู้ยิ่งนะครับผมที่ควรที่จะ สวดบ่อยๆก็ดีครับสวดเป็นภาษาไทยเลยก็ได้ผมก็ บางครั้งผมก็สวดเป็นเป็นภาษาไทยเลยนะเพราะว่าผมเห็นว่า ทางมหายานเนี่ยทางจีนเนี่ยเขาสังคายนาเนี่ยมาเป็นมาเป็นภาษาบาลีนะครับแต่เวลาสวดเขาสวดเป็นภาษาจีนคือสวดแล้วเข้าใจเลยนะครับพระสมัยก่อนเนี่ยเขานั่งสวดกันก็คือสวดแบบเข้าใจเลยนะครับการทำวัดเนี่ยการทำวัดสวดมนต์เนี่ยมันมีมันมีมาตั้งแต่สมัยก่อนนะครับเดี๋ยววันหลังผมจะมาเล่าให้ฟังว่าการทำวัดเนี่ยมันเริ่มมีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล จริงหรือไม่นะครับอันนี้ จาก สมเด็จพระญาณสังวรนะครับหลวงพ่อเจริญสุวัตโนนะครับเป็นสังฆราชนะครับที่เพิ่งมรณภาพไปนะครับสังฆราชองค์กรนะครับผมผมจำไม่ได้ว่าองค์ที่เท่าไหร่นะครับผม ก็ขอความสุขความเจริญนะครับจงมีแก่ท่านความเจริญขอความเจริญธรรมจงมีแก่ท่านนะครับตราบจนเท่านิพพานนะครับผมนะครับก็วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ